สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาเจ้าปั๊มลมตัวนี้นะครับ อาการของเขาคือไม่สามารถเก็บลมได้นะครับ เบื้องต้นผมได้ทำการเช็คแล้วนะครับ ว่าไม่มีการรอยผุรอยรั่วแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งปัญหาที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากตัวนี้นะครับ คือ วาล์วลมทางเดียวนะครับ หรือว่าเช็ควาล์วของปั๊มลมนะครับ ตัวที่กำลังถอดนี่นะครับ เริ่มจากการถอดท่อลมทั้ง2ท่อออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ประแจถอดตัวเช็ควาล์วออกจากถังลมแบบนี้เลยนะครับผม หน้าตาของเช็ควาล์วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาของแต่ละรุ่นก็จะคล้ายๆกัน จุดที่อยู่ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ ด้านบนของเช็ควาล์วนะครับจะเป็นฝานะครับ สามารถเปิดได้อาจจะต้องใช้ประแจขัน ซึ่งถ้าเป็นเช็ควาล์วที่อยู่ในถังลมที่มีอายุเยอะๆก็จะแข็งมากนะครับ แนะนำให้ใช้พวกโซเน็กหรือว่า WD-40 ฉีดก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ถอดออกนะครับ ด้านในของเช็ควาล์วนะครับ ก็จะเป็นวาล์วนะครับ แล้วก็จะเป็นแผ่นสปริง ตัวที่ท่านกำลังเห็นนี่คือตัววาล์วนะครับ อาการของตัวนี้นะครับ แผ่นวาล์วค่อนข้างที่จะเป็นสนิมเยอะนะครับ แล้วก็มีอาการติดขัดกับเสื้อวาล์วนะครับ เนื่องจากในเสื้อก็เป็นสนิม แล้วก็ตัววาล์วก็เป็นสนิมนะครับ สนิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลักษณะของวาล์วในการทำงานนะครับ จะต้องเรียบสนิทกับเสื้อแบบนี้นะครับ ถ้ามีสนิม ลมก็จะสามารถผ่านออกได้นะครับ ไม่สามารถหยุดลมได้นะครับ เมื่อเราถอดแผ่นวาล์วออกมาแบบนี้แล้วนะครับ เราจะทำการซ่อมแซมด้วยการนำไปขัดกับกระดาษทราย เพื่อให้หน้าสัมผัสเนี่ยของวาล์วเกิดความเรียบนะครับ ไม่มีสนิม แล้วก็สามารถเก็บลมได้ดีขึ้นนะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ ขัดจากกระดาษทรายเบอร์หยาบก่อนนะครับ แล้วก็จบด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับ เพื่อให้ หน้าสัมผัสเนี่ยมีความเรียบที่สุดนะครับ ขัดด้านข้างด้วยนะครับ เมื่อเราขัดด้วยกระดาษทรายหยาบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อด้วยกระดาษทรายละเอียดต่อนะครับ ยิ่งเราขัดให้มันมีความเรียบเนียนมากเท่าไหร่นะครับ ความสามารถในการกักลมเนี่ยครับ ก็จะได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ขัดจนแววจนใสแบบนี้เลยนะครับ เมื่อตัววาล์วสะอาดดีแล้วนะครับ เราก็มาต่อในส่วนที่2นะครับ ก็เป็นเสื้อของวาล์วซึ่งมีความสำคัญไม่ต่างจากวาล์วนะครับ ถ้า2ตัวนี้ประกบกันไม่เรียบสนิทนะครับ ลมก็จะรั่วนะครับ ยิ่ง ทำให้เรียบมากเท่าไหร่นะครับ ความสามารถในการกักลมก็จะดีขึ้นเท่านั้นนะครับ หน้าที่สำคัญเลยนะครับของตัวเช็ควาล์วหรือวาล์วลมทางเดียวเนี่ยนะครับ เขาจะทำหน้าที่กักลมระหว่างตัวปั๊มลมนะครับ ไปถังลมนะครับ เขาจะยอมให้ลมเนี่ยผ่านจากตัวปั๊มนะครับ ผ่าน ตัวเช็ควาล์วไปในถังนะครับ แต่จะไม่ยอมให้ลมจากในถังย้อนออกมานะครับทำให้สามารถกักลมไว้ได้นะครับ ถ้าถังลมของเพื่อนๆนะครับ มีอาการปั๊มทิ้งไว้สัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วลมหมดถังนะครับ แล้วเช็คตัวถังแล้วว่าไม่มีการรั่วซึมจากจุดอื่นนะครับ ลองมาเช็คจากตัวนี้ดูนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการประกอบกลับนะครับ เช็คให้ดีนะว่าตัววาล์วนี่ครับไม่ไปติดขัดกับเสื้อแล้วนะครับ แล้วก็หน้าสัมผัสสะอาดเรียบร้อย เราจะใช้กาวบอลนะครับ ทาซีลเพื่อป้องกันการรั่วจากฝานะครับ ทาฝาแบบนี้เลยนะครับ ผมเลือกใช้กาวบอลนะครับ แทนที่จะใช้พวกน้ำยากันซึมหรือน้ำยากันรั่วนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าในอนาคตผมจะถอดออกมา service มันจะได้ไม่แข็งมากเกินไปนะครับ ทากาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาทั้งสองด้านค่อยๆเกลี่ยกาวนะครับ รอหมาดๆนิดนึงแล้วเราก็จะทำการประกอบกลับนะครับ ขั้นตอนประกอบกลับนะครับ ให้เราหันหน้าวาล์วนะครับ ด้านที่มีความเรียบนะครับ เข้าหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับว่าตัววาล์วเนี่ยไม่มีอาการติดขัด สปริงสามารถดันออกมาได้นะครับ ไม่มีอาการติดขัดกับเสื้อวาล์วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการขันให้แน่นนะครับ จะใช้บล็อกไฟฟ้าขันจนแน่นนะครับ แล้วก็จะทำการ ขันอีกรอบด้วยมือนะครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเช็ควาล์วตัวใหญ่นะครับ ผมจะทำการ ใช้ประแจนะครับ ขัดกันแล้วก็ขันให้แน่นที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราขันไม่แน่นนะครับ อากาศเนี่ยมันจะมีแรงดันสูงนะครับ แล้วมันก็จะรั่วตามรอยต่อรอยเกลียวรอย ซีลพวกนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาทำให้ถังลมของเราเนี่ยครับไม่สามารถเก็บลมได้ในระยะ เวลานานๆอีกนะครับ ผมจะใช้ตีนนะครับเหยียบแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันแน่นที่สุดนะครับ แต่ถ้าเช็ควาล์วของเพื่อนๆนะครับ เป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่แนะนำให้ขึ้นเหยียบแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกลียวมันจะขาดเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ผ้าเทปพันเกลียวนะครับ ผ้าเทปประปาเนี่ยนะครับ พันเกลียวเพื่อป้องกันการรั่วนะครับ เกลียวตัวนี้นะครับจะเป็นเกลียวที่ว่าเรานำไปใส่เข้ากับถังนะครับ จะขันเข้ากับถังโดยตรงเลยนะครับ เราก็จะต้องทำการพันผ้าเทปพันเกลียวนะครับ ส่วนอีก2ตัวนะครับไม่ต้องนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบานหัวไว้นะครับ จะพันแค่จุดเดียวนะครับ ประกอบเช็ควาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปประกอบเข้ากับตัวปั๊มลมนะครับ หน้าตาการจุดที่อยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการขันเกลียวเข้าไปนะครับ ใช้ประแจขันให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนให้อยู่ในองศาที่ถูกต้องนะครับ เพื่อรองรับ ตัวท่อทั้ง2ตัวด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำท่อนะครับ ตัวท่อปั๊มแล้วก็ท่อทองเหลือง มาใส่เข้าที่นะครับ ขันให้แน่นเหมือนกันครับ2ตัวนี้นะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เพราะว่าเป็น แบบที่บานหัวไว้นะครับ ถ้าขันแน่นเกินไปก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเทสระบบด้วยการปิดท่อทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการปั๊มลมเข้าไปนะครับ หลังจากการทดสอบนะครับ หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ลมหายไปประมาณ 1 บาร์นะครับ ซึ่งผมก็พอใจแล้วครับสำหรับอายุของถังลมขนาดนี้นะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอุปกรณ์เข้าไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ